สวัสดีทุกท่านด้วยครับ คลิปนี้ครับเรามาเจอกับรถรังสรรค์ทัวร์นะครับ คันนี้คันยูโรแปดนะฮะเครื่องคันนี้ก็เป็นช่วงล่างสแกนเนียเครื่องสแกนเนียทั้งชุดเลยนะครับ คันนี้นะก็เป็นเอ่อสแกนเนียห้างนะครับคันนี้ เป็นรถสแกนเนียห้างเลยคัสซีห้างนะครับ เครื่องก็ห้างทั้งชุดเลยนะครับ เป็นทรงยูโรแปดนะครับรังสรรค์ทัวร์ คันนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่ง
พร้อม ทีมงานทัวร์พร้อม ไม่ต้องห่วง
<laughs>
จัดเต็มความสะอาดความปลอดภัยไม่ต้องห่วง
บริษัทไหนครับบริษัทไหนครับ
อ่าเฮ้ย เดี๋ยวบริษัทเราบริษัท
นึกก่อนนึกก่อน
นี่นี่หน้ารถหน้ารถมาหน้ารถมาหน้ารถเลย
เอาเอา เอา
หน้ารถเลย
อ๋อ
นะครับนิวเคลียร์ทีมไทยแลนด์
ได้
นะครับ
อ๋อทีมนิวเคลียร์
ครับผมเรียกใช้ได้บริการได้
อ๋อ
นะครับผม
ขอขอติดต่อได้ทางไหนครับ
ติดต่อได้อ่าเดี๋ยวทางเฟซเลย ทางเฟซของนิวเคลียร์ทีม
อ๋อก็ใช้ชื่อนี้เลย
ใช่ครับอ่าโอเคหรือว่าจะอ่า
โอเคครับผม
คุณรังสรรค์ ก็ได้
ติดต่อได้เลย
ได้เลยครับผม
โอเคครับผม
ตรงนี้ กำลังทำความสะอาด เพราะว่ารถมาแบบลูกทัวร์มา เละมาก
ลูกค้าจากไหนครับ
จากอ่า ที เค เอ็ม Broker and Insurance กรุงเทพมหานครบริษัทประกันภัยที่ ใหญ่ในกรุงเทพเขาเรียกใช้บริการ
อืม
ก็ให้บริการเข้ามานานอยู่
ลูกค้าเก่าแก่
ก็สับเปลี่ยนกันไปอะไรอย่างนี้ก็พอดีเขาพอดีทางเข้ามันลำบากนิดนึง เพราะ รถมันมาหนักทางเข้าก็คือยอมรับว่าแคบ
อ่า แคบแคบแคบจริงครับตรงนั้น
ครับ ก็
แคบจริง
พาลูกค้ามาถึงด้วยความปลอดภัยตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาด ภายในอะไรกันอยู่ ครับผม
ครับผมก็มั่นใจได้ด้วยเป็นรถช่วงล่างสแกนเนียห้างทั้งหมดเลยนะครับคันนี้
ครับผม
ก็ทั้งชุดเลย เอาละครับมาดูชุดหน้ากันก่อน
ของมาเร็วตัวใหม่
ครับ
ดูดูภายในได้เลยครับอ่าของมาเร็วตัวใหม่เสียงพร้อม
นี่ครับดูดอกหน้ากันคือว่าตอนนี้ครับดอกบนอะชุดบนอะเขาก็เอ่อกำลัง โมใหม่ครับกำลังปั้นดอกใหม่แล้วก็
แล้วก็ถ้านั่นเดี๋ยวมาเข้าเว็บนี้ก็ได้ ติดต่อที่เว็บนี้อ่าเนี่ย
อ่าโอเคบัสนะฮะ
ครับผม
อ่าละมาดูดีกัน คันนี้ก็เป็นอ่า สแกนเนีย สี่ร้อยยี่สิบ นะครับเครื่องกำลังเครื่อง สี่ร้อยยี่สิบ เกียร์ออปติคูด เปิดไม่เปิดไม่เปิดเปิดอ่า ออปติครูสนี่ฮะตัวนี้ เป็นที่เขาเรียกกันว่าออโต้ตัวแรก ก็คืออันเนี้ย นะ ถ้าจำคลิปจำได้ก็ที่ผมพาดูรถบัสเกียร์ออโต้อ่ะเออ ชื่อรถบัสเกียร์ออโต้นี่นะฮะ เห็นเห็นบางคนเขาก็ว่านะ ว่าเขาเป็นออปติครูสตัวแรก นี่อันนี้ สแกนเนียห้างนะครับ นี่ออปติคูดแต่มีคัตใช้คัตต่อออกตัว นะครับ รีทงรีทานะครับนี่ this is a retarder <laughs> retarder นะครับนี่ retarder นะผมก็รู้แค่นี้ไม่รู้ ฟังก์ชันส่วนอื่นอยู่ตรงไหนบ้างนะผมก็ต้องรอให้ทางรถเขามา ชี้แจง เอาละเอาปิดใหม่ แอะ อืมนะฮะ คันนี้ก็เป็น ล้อหน้านะครับก็เป็นดิสเบรก แล้วก็ เอ่อชุดหน้าเนี่ยก็เป็นช่วงล่าง ปีกนกนะครับเป็นการระบบรองรับน้ำหนักแบบปีกนก นะก็จะได้ความนุ่มนวลนะครับความนุ่มนวลความนิ่มความสบาย แล้วก็ดิสเบรกอ่าระบายความร้อนได้ดี นะครับนี่ก็เป็นหัวเพลาของสแกนเนียเลยทั้งรุ่นนะฮะก็อันหลังก็จะเป็น คานแข็งนะเหมือนรถเหมือนรถ อี บี ไอ บี ถ้า อี บี นี่ก็จะเป็นเอ่อ ปีกนกนะครับ นะ นี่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 สแกนเนียหนึ่งสองสี่กล่องเครื่องกล่องฮะกล่องไฟฟ้าเครื่องไฟฟ้า นะ คันนี้เป็นคัสซีห้างเลยนะครับผม ดูลายครับดูลายก่อน อ่ะบนตรงข้างรถศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สองนะครับสนใจก็ติดต่อได้ทางนี้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นทาง Facebook เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายด้านล่างคนดูคลิปอย่าเพิ่งลืมว่า คลิปมันมีคำอธิบายนะเว้ยคือว่าบางทีผมก็ใส่ข้อมูลอะไรบางส่วนไปก็ลองเปิดดูครับเผื่อบางอันผมไม่ได้กล่าวถึงในคลิปแต่ผมใส่ในคำอธิบายข้างล่างอะไรแบบนี้ฮะโอเค เอาละต่อมา
นี่แหละเบอร์นี่เลย โอเคเลย รังสรรค์ทัวร์ศูนย์เก้าสี่เจ็ดเก้าอ่าเจ็ดแปดเก้าสองศูนย์ห้าสอง
ครับผม อ่า
นะครับติดต่อเถ้าแก่ได้เลยโดยตรง นะครับผม
นะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับหรือว่าทาง Facebook ก็
ใช่ครับ
บางคนเขินไม่กล้าโทรก็ลองทัก Facebook มาถามราคาก่อนได้
เฟซเอกออดิโอบัส
อ่าเอ๊ะ
อ่าเอกอาร์ดิโอบัส
เอกออดิโอบัส
เฟสเอกอาร์ดิโอบัสนะครับผม
ครับผม ผมทิ้งไว้ตรง คำอธิบายด้านล่างเลยนะฮะเอาล่ะครับมาดูวอลกัน อ่านี่วอวอวอ จะถามเฮียเขาก่อนว่า คันนี้ ดอกลำโพงหน้ากี่นิ้วกี่ดอกบ้าง เฮียฮอ ดอกหน้ากี่นิ้วกี่ดอกเนี่ยพี่
อะไรครับผม
ดอกหน้าอ่ะกี่นิ้วกี่ดอกครับ
ดอกไหนครับ
ดอกหน้า
ชุดหน้าเลยสองแถว
ชุดหน้า
ชุดหน้า
ใช่ใช่
สิบสองนิ้ว
เท่าไหร่วะ อ่า
แปลว่าแถวบนแถวล่างนี่แถวไหนกี่ดอกอีกกี่นิ้วฮะ
ข้างข้างข้างตรงข้างบนอ่ะสิบนิ้ว
อืม
ข้างตรงกลางสิบสอง
อ่า
ชั้นล่างสิบสองนิ้วเหมือนกัน
อ๋อสิบสองกับสิบสอง
ว่าว่า
โอเค
ยังอยู่ ยังอยู่แก่งกระจานยังอยู่แก่งกระจานอยู่พอดีเขามา
นึกอะไรไม่ออกให้ถามเฮียฮอลคันนี้ <laughs> อันนี้ฮะ
เนาะ รูปโฮมหกบัสหกบัสหกบัส
ก็ ดำเนินการโดย
ตู้ตู้เดียวตู้เดียว
นี่วิสิตซาวนะฮะเอกออดิโอบัสนี่
ครับ ได้
นิวเคลียร์ทีมไทยแลนด์สบายสบายสไตล์ป่าวิสิตรังสรรค์ทัวร์นิวเคลียร์
ครับ อ่ารังสรรค์ทัวร์นิวเคลียร์ทีมไทยแลนด์
อ่า
ติดต่อได้ บนยัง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 ใส่ไม่ครบครับนะครับบนเขายังใส่ไม่ครบแล้วเหลือหลังอีกเหมือนกันหลังก็คือจะใส่ใส่แบบนี้ยังใส่ไม่ครบเพราะว่าตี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 โครงไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อข้างหลัง
อ่า หลังก็เหมือนกันหลังจะเป็นดอกสิบ
อ๋อ หมายว่าข้างในใช่ไหมพี่
ข้างนอกเลย นอกท้ายอ่าตี
อ๋อสิบสองนิ้วเอ้ยแปดนิ้ว
แปดนิ้ว
แปดนิ้วสี่ดอก
เป็นได้สี่ดอกข้างหลัง
อ๋ออ๋อมีข้างหลังอีกเหรอพี่
ท้ายเลย
ท้ายเลย
อ่าในปีกนก
สปอยเลอร์หลังอ่ะ
อ๋อแบบคันขุนศึก
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อ๋อใส่เองนี่ นะตรงนี้
อ่าเบอร์โทรให้ดูเลย
นี่นี่
ท้าย
สปอยเลอร์ไม่ได้ใส่หรอก
อ่า
เกี่ยวอะไรบ้าง
ท้ายยังไม่ได้ใส่
อ๋อ อ๋อตรงนี้
ใช่ครับยังไม่ได้ใส่
ผมต้องใช้ชวานอ่ะ
อ่าอีกสี่ดอก
อืม ผมก็ลืมสังเกต อ่าคันนี้คันนี้ก็ใช้เดี๋ยวใช้ชื่อคลิปว่าเสือสง่านะฮะคันนี้
ครับผม
เดี๋ยวเราจะรอชมขุนศึกกันขุนศึกก็กำลังโมอยู่
อ่า
อ่านะครับ
ตอนนี้กำลังทำความ
เอาเมื่อกี้แอบเห็นพี่เปิดเครื่องเสียงคันนี้
อ๋ออันนี้รถตู้อ่า
ลองลองโชว์ลองโชว์ครับลอง
อ่าโชว์เอาแป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงอ่า
ตักตักหน่อยตักหน่อยพี่ตักหน่อย ตักหน่อยตักหน่อย <laughs> ตักหน่อยตักหน่อย อ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปครับไปรีบ
ครับผมอันนี้เป็นอ่า สาย สายย่อสายย่อธรรมดา
ใส่ย่อครับ
อ่าแป๊บหนึ่งสายย่อธรรมดา
ทำไมทำไมถึงย่อครับทำไมถึงย่อครับ
อ๋อเพราะว่ามันแล้วแต่ลูกค้า
อ๋อ
อ่า <laughs> เราต้องตามใจลูกค้าสมัยใหม่ครับแป๊บหนึ่ง
อืม ครับผม ขอแบบแดนนะพี่เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เอาคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตได้ครับคอนเสิร์ตได้
ใช่ครับ ไม่แดนได้อยู่
โอเคครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ เอาแดนดีกว่า
เอาละ จบการตู้มาดูว่าต่อ ไหนแบตแบตหาเอ้า กี่ก้อนเนี่ย
เริ่มแบตเครื่องเสียหมดเลยนะ มีแบตแอร์แค่สองลูก
แบตแอร์นี่ดูไหนครับเนี่ย
แบตแอร์ลูกนี้เลยสองลูกเลย
อ๋อ
แล้วนั้นแบตก็เสียหมด
เครื่องเสียงหมดเลย ขนาดกี่ เท่าไหร่กี่ก้อนนะพี่
มีสิบสองโวลต์สองก้อน
สอง
แล้วก็เรา สิบสองโวลต์ตรงนั้นเป็นแบตอะไรไม่รู้
ที่เหลือไป
นี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน มันเยอะจัดอ่ะ
โอ้โห สุด เยอะจริง ข้างในมีข้างในอีกใช่ไหมพี่ข้างใน
ใช่ มีข้างใน
โอ้โห
ประมาณสี่สิบลูก
แบตอย่างเดียวก็หลายโลนะ
ยี่สิบ หนักหนักเลย
โอ้โหสุดจริง เอ้ดูกระทะดูกระทะ เอ้ยฝาครอบ นะ กันเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นฝา
สายยื่น
อ๋อของยุ่นเลย
สายยื่นสายยื่น
อืม ขึ้นดี ดุมแดงดุมแดงนี่ชุดหน้าเหมือนกันชุดหน้าเหมือนกันบอกเลย นี่ เอาละภายในคันนี้เราก็ใช้ของคลิปที่ว่าเราถ่ายมาวันนั้นที่ชะอำนะฮะเราถ่ายตอนมืดมาบอกเลยกว้างมาก หลง อ่าเดี๋ยวขอขึ้นเลยนะ นี่นะครับโอ้สแกนห้านะครับอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หรือบางคนเรียกว่าเป็นเกียร์เอ่อ เอาไป cruise รุ่นแรกนะครับเป็นเกียร์แบบตบบวกลบบวกลบ R N A M นะครับเป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้ รถห้างเลยครับคันนี้ครับ power ครับพี่ power โอ้พูดเสมอกันเลย โอ้ โหกว้างอ่ะ กว้างมาก โห เฮ้ยดอกซับดูดอกซับดิ โห คือนางนี้เสมอเลยอะ เฮ้ย อันนี้ก็จะมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ด้วยนะครับใส่ชาร์จพร้อมเลยครับผมคันนี้ โหยดูกว้างว่ะเฮ้ย เฮ้ยมองกว้างจริงครับคนครับ มองกว้างจริงครับ โอ้โห สุดท้ายนี่ปิดเต็มอลังการมากเต็มเลยครับคันนี้ เฮ้ยมองมองกว้างอะ กว้างมาก
ไม่มันเป็นพื้นเดียวไงมันก็ทำให้เบาะเล็กลง
ใช่
พื้นปกติพื้นมันจะขึ้นมาอีกใช่ไหมเพื่อวางเบาะ
อ่าใช่ อ่า
นี่เป็นพื้น
อืม
พื้นเดียวกัน
ใช่นี่มันกว้างเลยนี่ แล้วที่สำคัญนี่มองตรงท้ายนี่มองปิดมองชุดลำโพงนี่ปิดเต็มเลย
อืม
โอ้โห เฮ้ยมันกว้างจริงนะเนี่ยมันกว้างกว้างมากเลยมองดูกว้างเวลาพื้นเสมอกันนะ
อืม
มันกว้างกว้างมาก
แล้วก็สมบูรณ์ทำให้เสร็จ
ซับสมบูรณ์เหรอ
ครับสมบูรณ์
อู่ซับสมบูรณ์นะครับตัวถังอู่ซับ อู่ซับคือว่าเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือสีโคตรสดเลย
ใช่
เอกลักษณ์เลย นี่นะครับมีกระไดวนด้วยนะครับ แต่งข้างล่างนี้ก็จะมีเอ่อเป็นขั้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้างบนก็จะไม่มีข้างบน วันนี้แบตกล้องท่านจะหมดนะครับเราดูเราจะพาดูพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
พื้นเดียวนี่ก็เหมาะเลย
อืมใช่เหมาะเหมาะเหมาะ มันมันมันกว้างดีไง พื้นมันกว้าง โอเค ดอกซับหลังกี่ดอกวะเนี่ย เฮ้ยมันกว้างเหรอ กว้างกว้างมากเลย
ว่าว่า
เออกว้างกว้างจริง
นั่นแหละไม่รู้เลย
อืม เออนี่อู่ซับนี่ ซับสมบูรณ์
แกเสียงแกติ้ง
อืม โอ้ และนี่ก็คือคลิปพาดูรถรังสรรค์ทัวร์ในวันนี้นะครับ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ อ่ะกดได้แล้วแต่ตามความสมัครใจนะฮะเราไม่บังคับกันโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม